ช่องอาหารบ้านๆสวัสดีครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกรบกวนช่วยกดติดตาม มุมขวาล่างนะครับ ทางช่องจะมีเมนูใหม่ๆเสิร์ฟให้ตลอดครับ สำหรับเมนูในวันนี้ ต้มยำกุ้งใส่ไก่ตอน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วัตถุดิบ กุ้งสด 500 กรัม ไก่ตอน 500 กรัม เครื่องเคียง มะเขือเทศ 50 กรัม ข่า 20 กรัม ตะไคร้ 20 กรัม ใบมะกรูด 5 กรัม พริกจินดา 30 กรัม พริกกะเหรี่ยง 20 กรัม มะนาว 20 กรัม ผักชีฝรั่ง 20 กรัม สำหรับเครื่องปรุง น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ซุปปรุงรส 2 ก้อน ใส่เครื่องเคียงทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ ปล่อยต้มให้น้ำเดือด จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไป ช่วงใส่ไก่ต้องเบาๆมือหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะคาวครับ ต้องค่อยๆวางครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอม โรยหน้าด้วยมะเขือเทศ แล้วก็บีบมะนาวครับ เดี๋ยวเราต้มไก่ให้สุกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ตามด้วยกุ้งครับ เพราะกุ้งเนี่ยสุกเร็วครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวคนนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็ได้ที่แล้วครับ เพราะกุ้งให้สุกพอประมาณไม่ต้องให้สุกมากครับ แล้วจะหวานครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูในวันนี้ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนช่วยกดติดตามที่มุมขวาล่างนะครับ ส่วนท่านที่สนใจเมนูต่อไปเมนูที่ใกล้เคียงกันเนี่ย จะลงไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ลองชมดูได้ครับ